EnjoyCraft สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาลองเอาดอกไม้สดไปทำงานเรซิ่นดูกันค่ะ จะรอดหรือไม่รอดยังไง ไปชมกันได้เลยค่ะ มาถึงเราก็จะเลือกดอกไม้ที่แห้งแล้วนะคะ ออกก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดเอาแต่ดอกนะคะ เอาเฉพาะดอกที่บานนะคะ ดอกตูมเราจะทิ้งไปค่ะ ส่วนเกสรเราก็จะเล็มออกด้วยนะคะ เพราะว่าเกสรของดอกมีลักษณะที่ยาวค่ะ เราไม่มั่นใจนะคะว่าดอกอันนี้เรียกว่าดอกอะไรแต่เขาหอมมากเลย พอเตรียมดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเรซินกันค่ะ เราจะเทเรซินใส่ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกากเพชรเล็กน้อยนะคะ เป็นกากเพชรสีขาวแบบละเอียดค่ะ เราก็จะเพิ่มสีสันเพิ่มเติมนะคะ โดยการใช้ทองคำเปลวที่เขาเอาไว้สำหรับแต่งเล็บนะคะ เอามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็คนให้ทองคำเปลวแตกตัวนะคะ งานเรซินวันนี้เราจะทำเป็นต่างหูนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจึงเลือกใช้ห่วงวงกลมแบบปิดนะคะ เพื่อมาทำต่างหู แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนีบแบบบานพับค่ะ เอามาล็อกเข้ากันแบบนี้เสร็จแล้วตัดเทปรองจี้เตรียมไว้นะคะ เราก็เอาห่วงวงกลมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้มาแปะลงบนเทปค่ะ ก่อนที่จะเทเรซินนะคะ เริ่มเทเรซินกันเลยค่ะ เทไปบางๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆแปะดอกไม้ลงไปค่ะ แล้วก็เทเรซินลงบางๆทับอีกรอบนึงค่ะ ก่อนเอาเข้าเครื่องอบเราก็ใช้ไฟลนก่อนนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบ ยู วี ประมาณ ห้า นาทีค่ะ พอเอาออกจากเครื่องอบมาแล้วเรารู้สึกว่ากลีบดอกไม้มันมีลักษณะห่อตัวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทเรซินทับลงไปอีกทีบางๆนะคะ เพื่อให้ผิวเรซินข้างหน้ามันเรียบขึ้นค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบอีก ห้า นาทีนะคะ พออบรอบที่สองเสร็จเราก็รู้สึกว่าดอกไม้ของเราอ่ะ ตอนแรกเป็นสีขาวนวลเลย ตอนนี้เริ่มเป็นแบบสีขาวใสๆเหมือนเนื้อเรซินมันซึมเข้าไปในกลีบดอกไม้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาแล้วก็ตกแต่งเรซินที่มันล้นขอบออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นได้ชัดเลยว่าสีกลีบของดอกไม้มันซีดลง ต่อไปเราจะประกอบต่างหูกันค่ะ ณวันที่ทำอยู่นะคะ เรซินของเราก็ยังคงสภาพที่ถือว่าหน้าตาสวยงามอยู่นะคะ ถึงมันจะซีดไปบ้าง แต่ว่าก็ยังถือว่ารับได้โอเค แต่ว่าณปัจจุบันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ ดอกไม้เรซินของเรามีการเปลี่ยนสีนะคะ จากสีขาวสวยนะคะ กลายเป็นออกสีฟ้าๆ แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มแห้งแล้วค่ะ สรุปก็คือการเอาดอกไม้สดนะคะ มาทำงานเรซินถือว่าไม่รอดนะคะ ถือว่าอย่าหาทำกันนะ เอาดอกไม้แห้งที่เขามีขายอยู่แล้วมาทำดีกว่า น่าจะได้งานที่สวยงามแล้วก็คงทนมากกว่าค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยอะค่ะ ทำไมถึงไม่เคยเห็นมีใครเอาดอกไม้สดมาทำงานเรซินเลย วันนี้ก็เก็ตแล้วล่ะค่ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ